แม่เจอกันเจอกันเดี๋ยวล่าคลินิกแม่
ได้แค่เก็บคำถามในใจว่าเธอจะคิดแบบฉันไหม อยากบอกว่าชอบเธอแต่ปากมันยังไม่กล้า ใจมันพูดทุกวันแต่เสียงนั้นเธอไม่เคยได้ยิน ถ้าเธอจะรู้
กำลังจะเข้าไปคลินิกโกกิจ้า
สวัสดีครับบอ
สวัสดีครับอาบน้ำ
แล้ว
รอเหรอวะ คนอะไรเกิดมาล้อหล่อ เขาสิไปหอดเพื่อนเขาบ่ายสามพอดีนี่นี่ มาคบกันไปออกไปเลยบอ ไปงานเลยบอ ลาสตี้ เอาเซมี่อยู่นี่อยู่แล้วนี่ หรือเราไปสตาร์ทรถเลย
แต่รู้สึกแล้ว
เออ เราตีไม่ตื่นเดินม่านถาไป หรือไม่งั้นน่ะ เอาแบบนี้ไม่งั้นน่ะมันมันต้องไปประมาณไหนไหมถ้าให้นิกกี้ไปส่งเราแล้วนัตตี้ไปแล้วเราเราออกไปงานเลย เพราะพวกนี้เก็บของถ่านเราออกไปครับเลิกไปงานเลยไหม บางงานเขาสิไปบนยังสี่ยวงสี่ยวงสี่ ไปยี่สิบนาทีกลับยี่สิบนาที เอานิกกี้ไปส่ง
รถเรือ
รถเรืองเสียไป เออเราตีเพิ่งเห็นสีไป มันเป็นจริงไหม ทั้งคันเลย
ห้องซ่อมเราไปคัดใหม่
จักบาท
เอาไปสูตร เสียแต่ค่าเอ็กเซล
แล้วมันต้องเขาใช้เรื่องอย่างเขาต้องมาเสียเงินหรือไงเนาะวะ เกริบแต่ย้อนบ่ ขากล้องผู้ใดสู่มาเดียวบ่
ของเลเซอร์นะ
ผมว่าขโมยอะไร อยู่อยู่
น่าจะของหญิงหญิง
อยู่ไอ้นี่พี่น้อง ไปแม่ไปสตาร์ทรถแม่
ไม่อยู่เนี่ย
เอาเอาเรื่องไปบ่
ที่ไม่ได้อยู่นี่
ส่วนช่วงนี้เก็บของเท้า จะเลิกคุยอุ้ยน้ำอุ้ยนี่คืออ้วนเลยวะพี่น้องอ้วนวะ
มา เอ๊ะ
สิไปคลินิกจะเข้าก่อน
เอ๊ะ
เอาเปิดต่อมันหวัน เปิดเปิดแอร์แล้วบอก พี่ เอาเปาไปแล้ว โอ้ยใส่โทรศัพท์ตั้งบ่ได้พี่น้องเอียง ถือไปเนี้ยเสี่ยวเป็นเครื่องเดี๋ยวก็อยากแบกไปมันหลายอย่างปวด
อันนี้เอารถสูบ
แม่ง บอกแค่นี้แหละลำบากก็บอก ก็ลำบาก พี่น้องไปกัน นั่นนั่น โอเค เรื่องมากดีนะพี่แบบ ได้หลักกระเป๋า เป็นร้านฟินดา นี่คือมากอะไร ผู้ใหญ่บ้านฟินดา เป็นหลายชีวิตของเรา
ชาไทยอะไร
ฮะ ไปเหลี่ยมตาพี่น้องไปใส่มันตาก่อน เขาจะออกไปขี้หนีเจ้าหน่อยไปอุ้ยหัวกับฟู หัวกับฟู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 อยู่ หัวกับฟูหัวกันหยาพี่น้อง วันนี้เล่นอยู่อำเภอท่าพนมนะทุกคน วันนี้เล่นอยู่อำเภอท่าพนม เอาไปคลินิกก่อนวันนี้ สวัสดีนะครับ มันบอยู่มันห่าง มันรารอยแล้ว นี่มันเป็นอะไร ติดแล้วมันก็ มันน่าจะบ๊ายบาย ไซโยนาระ รอเจออยู่ตลาดรถไฟเด้อโอเคครับ ทำไมทนายคนนั้นบอกว่าว่า ทนายคนไหนก็แล้วแต่ ที่บอกว่าขนาดคันนี้ มันบอกคือมันก็บอกคือบอกคือ แต่บอกว่าขนาดคันนี้มันบ้าอะไรนี่ถั่ว หาขบหาเหตุผลนั้นนี่ถั่วแต่ถ้ามันบอกคือแล้วก็เลี้ยว ลูกเพื่อนแล้วก็เลี้ยว ลูกกับความแล้วก็เลี้ยว การเทศาแล้วก็เลี้ยว ลูกเพื่อนลูกตัวมันหุ่นเป็นยัง ถ้าอยากได้ไปทำเอาใหม่จ้า เขาจะบอก กูเลี้ยงได้เบิดละลูกก็ซื้อ เลี้ยงให้ดีพร้อม เลี้ยงได้เบิดลูกก็ซื้อ ประมาณรถสิเลี้ยงเองมันเลี้ยง อยากกินกาแฟไปกินกาแฟ ดีออร่าก่อน ดีออร่ามีกาแฟ บอกเขาเนี่ย วันนี้อยากกินกาแฟร้อน เสียงร่มโอ้เสียงแอร์ เสียงแอร์รถพี่น้อง ทำไม ถึงอย่างนั้นถึงอย่างนี้ถึงอย่างนี้ถึงอย่างนั้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากต้นเหตุมันมีมันมีต้นเหตุแล้วมีมันมีเหตุผล ไม่ใช่ว่าผมอยู่ดีผมพูดถ้าผมอยู่ดีแล้วผมพูด ผมอยู่ดีผมพูดใช่ไหมยูซีเราบอกสิ คนก็ด่าผมอยู่แล้วแต่ เป็นอย่างคนเขาเขาก็เห็นด้วยเพราะว่าเออมันก็มีต้นสายปลายเหตุไง เขาจะบอก อะไรก็ช่างมันรู้มันมีมันมีต้นสายปลายเหตุ
สั่งกาแฟ มาดิออร่าให้หน่อย สั่งกาแฟมาดิออร่าให้หน่อย
ล่มล่มล่มเอ เออล่มเอ
โอเคไม่รับ
แอร์ดัง อืม ยังน้องแอร์ฉันบัดนี้ เสียงลมยาย แมนบ่แม่พลอยสวีเดนแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์เลือด แม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์นี่คือเลือด ข่อยยองแล้วเลย ข่อยบริวาแล้วข่อยบริวายองเลือดบริวาแล้วเลือดย้อนมาอย่างนี้ เราทำตัวถูกวางตัวเป็นไหมอยู่ในสังคมเป็นไหม อยู่บนโซเชียลเป็นไหมไม่ใช่แบบ เป็นชนีไม่ใช่เป็น feel แบบชนีแก่บ้าน้ำลายแล้วแบบอยากโพสแล้วก็โพสต์เป็นสิแหม โอ้ทุละ ไม่เป็น เป็นชนีแก่เป็นอินฟูแล้วก็อยากโพสต์อันโพสต์นี่เอาเอ็นเกตสุดท้ายเจ้าของมีแต่คนด่าภาพกับบ่ดีต่อยอดกับบ่ใด การเป็นคนดังแล้วอยากต่อยอดได้คุณต้องอยู่ในวงการที่มันเลิศ คุณเป็นคุณเป็นคนถ้าคุณอยากเป็นคนดังนะจะบอกเคล็ดลับง่ายๆนะอีพวกอินฟูทั้งหลายแหละที่พวกอยู่เมืองนอกเมียฝรั่งอะไรก็ช่าง บอแมนบาน ดากับผู้ใหญ่ฟินแลนด์แหละสิ ดังสิมีคนมาติดตาม จำไว้นะ วันหนึ่งมันต้องมาเจอกันพี่วันหนึ่งมันต้องเห็นกันถ้าคุณจะเป็นคนดังจริงๆคุณหลบเลี่ยงกันไม่ได้ สังคมคนดังสังคมอินฟูสังคมนักร้อง ถ้าคุณมีศัตรูนะคุณต้องเจอกันสักวันอยู่แล้ว แล้วถามเลยว่า คุณจะดังแบบนี้มันดังยืนยาวอยู่หรอ มันจะเลิศอยู่หรอไม่ ไม่ไม่ภูมิใจไม่เลิศไม่เก๋ อืม ไม่เก๋ นะ บ่เก๋ไก่ โกกีใจค่ะโฆษณามาเด้อมื้อนี้ยอล่านี่มันเบิ่งหลายนี่ มันเป็นทางนี้ติยอล่า ไปมาโดนแล้ว พี่น้องไปฮ้อนบัดนี้มูเจ้ากับว่าแอร์มันอย่างมันดังเขาฮ้อนบัด กำลังใจ ส่งกำลังใจ โรงเรียนอนุบาลสุดสนุกเออหลุดเนาะ สิมาอยากเปลี่ยนคนดังแล้วอัน ปล่อยพยานที่แน่เราดังไม่เคยติดตามเธอหรอกคาหนู มันต้องไปดังแบบภาคภูมิใจหนูทุกเก่านั้นไปยางในป่าหนูนั่นลูก ไม่อยากพลอยสวิตเซอร์แลนด์เลิศนะฉันชอบ แต่สองคนที่ยังไม่ผ่านมันมีคนมันมีสองคนไม่ผ่านปากแดงสวีเดน กับเก็บหมากไม้ฟินแลนด์ เก็บหมากไม้ฟินแลนด์ก็ก๊อปปี้ฉันค่ะมาทำที่หลังฉันจ้าเนาะ เดินตามรอยฉันหมดทุกอย่างเนาะ อันนี้นู่นเนาะ ตะกี้มันที่ไผ่เห็ดเนี่ยอยู่ฟินแลนด์ไม่ไผ่เห็ดวิทยาจารย์จ้าคุยบ้านฟินแลนด์คนเดียวจ้า อยากเดินตามรอยพี่เหรอน้อง บอกคือ บอกฉันพร้อม โกกีได้เงินคืนแล้วบอกได้เงินคืนแล้วครับ หนึ่งแสนบาท กำลังมาอยู่กำลังมาคลินิก กำลังมาคลินิกอันนี้ก็เอกสารอย่าง
นี่ครับหนังสือรับรอง
ยิ้มของเธอเบาๆแต่ทำน้ำหนักในใจหนักหนา ได้แค่เก็บคำถามในใจว่าเธอจะคิดแบบฉันไหม อยากบอกว่าชอบเธอแต่ปากมันยังไม่กล้า ใจมันพูดทุกวันแต่เสียงนั้นเธอไม่เคยได้ยิน
โอ้ยฉัน โอ้ยฉันหัวหมากไม้ฟินแลนด์ ใช่หมากไม้ฟินแลนด์เสลือ เสลือไม่ดูสังขารตัวเองไม่ดูสภาพตัวเอง มาวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเถอะ แฮชแท็กแมนมากโอ้ยดูอีแมนดูบักแมน พอมึงซื้อแมนครับเนาะ พอมึงเปลี่ยนซื้อพอมึงให้ซื้อแมนเด้อเออ
โอ้ย
อันเปลี่ยนซื้อพอมึงให้ซื้อแมนซะแต่แม่มึงมากหลายแฮชแท็กแมนมาก แมนมาก สั่งกับแฟนตี
ยัง
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร
อุ้ยอายอุ้ยอายเนี่ย ยากอยู่
อืม
ไม่เคยมีใครมาแทนแม้ใครใครเข้ามาเพิ่มเติม ก็ยังคิดถึงเธออยู่ในมุมเล็กๆตรงเดิม เพลงนี้เขียนให้เธอแต่เธอคงไม่รู้ ว่าคนเขียนเป็นใคร
ถึงแล้วจะพาเยี่ยมชมอีกหนึ่งธุรกิจของพี่บ้านฟินแลนด์นะครับผม เยี่ยมชมคลินิก คลินิกความงามที่กำลังจะเป็นคลินิกเสริมความงามแล้วเร็วๆนี้นะครับ
อยู่ในใจไม่บอกใครเลยรักไม่เปิดเผย
นอกจากจะมี หมากไม้ฟินแลนด์ลูกหนูมาดูนี่หนูมาดูนี่เดี๋ยวแม่จะบอกลูก หนูอายุเท่าไหร่นะหนูอายุเท่าไหร่จะสี่สิบแล้วหรอได้ เดี๋ยวมาดูนี่ดูนี่พาไปดูนอกจากเป็น นอกจากพี่แบบมีแบบค่ายเพลงพี่มีวงดนตรีพี่มีผับมีพี่มีบาร์พี่ยังมีอันนี้นะ พี่มีคลินิกนะน้องพี่พาไปดูคลินิกพี่ใหญ่ สี่ชั้น เดี๋ยวพี่พาไปดูคลินิกพี่โอ้กระบะคันนี้เลยเหรอ คันนี้เรามา เอาเบนไปเลยเหรอ เบนขึ้นมาอยู่
มันเป็นว่าไป
เดี๋ยวให้ลงกันเนี่ย เดี๋ยวพี่พาไปดูคลินิกของพี่น้องว่า คลินิกพี่อยู่ตรงไหนนี่คลินิกพี่นะน้องเห็นปะ หนูมาดูนี่ลูก ก่อนที่หนูจะแบบ นั่นนี่นู่น นี่คลินิกพี่ มีสี่ชั้นจ้ะ คลินิกพี่มีสี่ชั้นจ้ะ นี่จ้ะคลินิกพี่ หนูมาฉีดหน้าได้นะลูกหนูมาใช้บริการทางการแพทย์ได้นะลูก นี่ นี่ หนูมาดูพี่ ดูเร็ว นี่พี่โฆษณาไปหนึ่ง นี่ จี อาร์ Medical Clinic คลินิกพี่จ้ะ หนูมาดูเลยลูกหนูมาใช้บริการได้พี่ให้ส่วนลด พี่ให้ส่วนลดเลย มากลูกบิ๊กขอบคุณครับ หนูมาดูนี่ พี่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะพี่เป็นเจ้าของ เข้าใจไหม ที่จอดรถนี่หนูเห็นไหม ถ้าหนูกลับจากฟินแลนด์แล้วหนูอยากมาเสริมความงามหนูอยากแบบว่า หนูอยากแบบว่า หายความหน้าดำของหนูนะหนูมานี่ หนูมานี่ หนูมานี่ หนูมานี่ดูนี่มาอันนี้คลินิกพี่ น้ำตาลมายัง ไม่มีไม่มีไม่มีใครมาหรอ ต้มตุนไข่มาดีดีซุ่ม เงือกไปเลยพี่น้องเงือกกองอะไรเงือกกองจังสี ขอส่วนลดหน่อยค่ะบอสบิ๊ก <laughs> พี่เปิ้ลสวัสดีครับ พี่เปิ้ลสวัสดีครับไม่ใช่เปิ้ลคนสวยใจดีพี่เปิ้ลน่ารักมากพี่เปิ้ลก็เป็นพี่พี่เปิ้ลเป็นพี่เปิ้ลที่แบบ เป็นพี่สาวที่จริงใจแล้วเป็น ปีนี้ผมได้พี่สาวคนใหม่ อีกหนึ่งคน ที่แบบคอย support วงดนตรีโตเกียวคอย support สกาแฟเด้อเฮ้ย อัน อ่า เป็นพี่สาวผมได้พี่สาวคนใหม่เป็นเศรษฐีเมืองโคราช เป็นเศรษฐีแบบเศรษฐีนีแบบเก่งสวยรวย อันนี้ขอชื่นชมแล้วก็ ขอโปรโมทพี่สาวนะเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของโรงงานชาสมุนไพร อันนี้ขอ ขอแบบว่าชื่นชมพี่สาวออกสื่อหน่อยนะครับ หน้าเขาหนา ใช่ ถ้า ถ้าสาวหมากไม้ฟินแลนด์มาฉีดที่ร้านพี่นะต้องฉีดเยอะหน่อยเพราะหน้าน้องมันหนา หน้าน้องมันหนานะเราต้องฉีดค่อนข้างหลายเข็มอยู่เนี่ยเข็มในถังนี้ก็คงไม่พอหน้าน้อง เนี่ยเห็นไหมนี่อันนี้คือ เห็นไหมทั้งโบท็อกฟิลเลอร์อันนั้นอันนี้หรืออะไรแล้วแต่คือคือน้องต้องใช้อีกเยอะเลยแหละ อืม นัดโกกิเป็นโกกิไม่มาเลยนี่อยู่ใส่ ฮะอยู่ใส่โกกิอยู่ใส่ โอ้กันแล้วออกมาอีก บ้านอยู่ใส่ฝุ่นยุบปุ่นเอาขวดฝุ่น ฉีดโบร้อยกับฟิลเลอร์เนี่ยจ้า บอกโกกิรู้บอกนี่พี่ชายอะไรสวนอยู่คลินิกเห็นบ้านนี้ คลินิกอยู่ไหนคะคลินิกเราอยู่ที่ อำเภอเมืองขอนแก่น ใครอยู่ขอนแก่นมาเลยง่ายๆค้นหาเลย มันขึ้นใน Google แล้วมั้งมันมองมันขึ้นขึ้นแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ ขึ้นแล้ว The Aura Medical Clinic ค้นหาเลย มันอยู่ข้างศาลหลักเมืองนี่พี่น้องอยู่ข้างๆกันนี่แหละอยู่อยู่ซอยอันนี้ร้านอาหารสุนทรี จริงๆน้องดูเร็วน้องมาใช้บริการคลินิกพี่นี่ไหมนี่ เห็นป่ะนี่ กาแฟ เห็นไหม คลินิกพี่แบบมีห้องทิทมงทิทเมนต์อุ๊ยลูกค้ากำลังทิทเมนต์อยู่นี่ก่อน ห้องยาห้องน้ำ ดูซิ เห็นไหม ดูซิเห็นไหม นี่สวัสดีครับ นี่เขากำลังนั้นกันอยู่ มีลูกค้า ลูกลูกค้ากำลังทำอันนั้นลูกค้าใช่ไหมครับที่อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะเป็นน้องน้องโฟ เอ่อโฮสอยู่ฟินคลับ
เอาเหรอ ใช่กับประกาศเข้าไปเช่นว่าวันผู้อื่น ถ้าน้องห้องฟรีขับเข้าไปได้ ทั้งนั้นนะ มีไปดูลูกค้าคนหล่อก่อน ใครนี่
ว่าไงครับ
เฮ้ยแก ไม่น่าล่ะมันขายดีขนาดนี้มันมาดูแลตัวเองอยู่นี่นี่หว่า ผู้บ่าวฟินขับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรบ้างนี่
ทำทรีทเมนต์แล้วก็ดริปวิตามินผิวค่ะ
ดีวิตามินผิวป๊าด สีรอไปใส่
เดี๋ยวจะได้หลอกกับบอลครับ
พี่น้องมึงร่วง น้องโฟกฟินขับไม่น่าหรือหน้าใสขนาดนี้ที่ไหนได้เขามา เอ่อทำที่ The Aura Medical Clinic ตอนแรกนึกว่าใครไม่กล้าเข้ามานึกว่าลูกค้าแบบนี้เทป ได้เทปบอกโกโดพี่พี่นะครับ มีหลายเตียงนะมีหลายเตียงสามารถมาใช้บริการได้ ค้นหาเลย มีหลายเตียง เร็วๆนี้เขาก็จะแบบมีแบบทำนั่นทำนี่เสริมความงามความงามความไปพี่น้องแล้วเรื่องนี้โกกีเขากำลังโกกีกำลังแบบ วางแผนอยู่นะวางแผนอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือสวยสวยตั้งแต่ทางเข้า
สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
เอาในแนะนำโปรโมชั่นหน่อยเร็วสมมุติเอามาคลินิก
อ๋อตอนนี้
พี่ว่าฟินแลนด์
โปรโมชั่นโบท็อกนะคะ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ว่าจะเป็นฉีดลดริ้วรอยหรือว่าฉีดปรับรูปหน้าให้หน้าเล็กหน้าเรียวได้เลย
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากควบคุมน้ำหนัก
อืม
อยากควบคุมความหิว
ครับ
สัปดาห์ละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เข้ามาปรึกษาได้เลย
จิ้ม
ใช
พี่น้องส่มมุติเนี่ยเขาไม่จิ้มปากกาดิ
ไม่ต้องอดอาหารให้ยุ่งยาก มีตัวช่วยพิเศษ
ใช่
แม่แซม
เมียแซ่บลงจากโลกเดียว
แปดกิโล เกือบสิบแล้วค่ะ
เว้
เดือนเดียวนะคะภายในเดือนเดียว
ย อืม ใครสนใจ สามารถทักเพจมาได้เนาะเพจเดี๋ยวว่าเรา ทักเพจมาได้พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวจะไปปักปากกาเด้ออยากความใช่ คือปักปากกาทุกคนปักปากกา มันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไม่ต้องไปผ่ากระเพาะแล้วซูมือนี่พี่น้อง เขาไม่ต้องไปเจ็บท้องเจ็บใส่แล้วจิ้มเอาปากกามาจิ้มท้องจิ้มใส่เข้ากับสวยได้ไหมพี่น้อง ปักปากกาจิ้มท้องก็สวยได้นะครับปักปากกาจิ้มตามร่างกายก็สวยได้แต่สมัยก่อนมันต้องไปผ่ากระเพาะต้องไปนั่นไปนี่คุ้มอาหารหรือว่าแบบเขาควาดกับลำบากกันพี่น้องเนาะแต่ว่าซูมือนี่กัน นวัตกรรมมันก็มากขึ้นหลายขึ้นก็เก่าสินะ อืมมาเปิดกทมหน่อย คลินิกอยู่ไหน อยู่ แถวศาลหลักเมืองขอนแก่นครับ อาทิตย์ละพันเข็มเท่าไหร่อาทิตย์ละพันกว่าบาทเอง อาทิตย์ละพันกว่าบาท สามเดือนเจ้าสิเพรียว เจ้าเวนติดสู้มือนี่อินฟูดาร่านักร้องเป็นอย่างขึ้นจอยง่ายแท้เขาก็พักปากกาเบิ้ลละ <laughs> บอกเราสนใจปากกาเตรียมเลย อันนี้บอกเขาปักหมุดอันนี้บอกเมียนลิงกันคลินิกเนี่ยเอาลิงคลินิกมาเมียนเห็นเนี่ย
ออนไลน์
หรือว่าหรือว่าไลน์
ไลน์
ปกติจ้องผ่านไหน
หรือเพจก็ได้เอาเพจไปพร้อมก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวปักเพจก็ได้
อ่าโอเค
เพจเฟซบุ๊ก
นึกว่านึกว่าน้องโกกิ ปากกาลดอีกได้ไหมคะ มาเข้ามาสอบถามก่อน แม่แซมมี่อ่ะจากหนักเป็นร้อยกิโลร้อยกว่ากิโลตอนนี้โอ้โห ลงมาเยอะมากปักปากกาแบบมันจะไม่หิวข้าวแล้วมันมันจะไม่ใช่แบบขายฝันขายฝันกินชงดื่มไม่หิวข้าวอย่างไม่ใช่จ้าอันนี้ฉีดเข้าร่างกายของจริงจ้าแล้วก็ถูกต้องไม่อันตราย เดี๋ยวเดี๋ยวปักหมุดคลินิกให้อยู่ขอนแก่นนะมาปักเอาเลยปักปากกาผอมแบบรุ่นใหม่สู้มือนี้นักร้องดาราเขาก็ปักปากกาเบอร์ละพี่น้อง เขาจังจอยเร็วแบบนั้นไม่เห็นตีเขาปักกันจอยบึมบึมอยู่ สามเดือนเดือนเดียวก็จอยแล้ว และไม่อันตรายด้วย ปักปักเข้ามาเลยเดี๋ยวเอานี้ มันในบ้านขึ้นเดี๋ยวรอสักครู่ รอบครูสัก เมนมากๆสักสองเมนบ่อยๆอันนี้ใส่ยูเสื้อ ผู้ใด
คลินิก
อ๋อโอเค เมนสองเทือเมนสองเทือ ไปตอนนี้ละงั้นประสันโปรดีครับ มามาเลยมาเลยมาสอบถามมารับสิทธิ์ไว้เลยนี่ไงปากกาตัวอย่างปากกาอยู่ไหนมี
นี่ค่ะว่า
นี่ดิปากกา
นี่เลย
นี่
ใช่ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ลูกค้าใช้ไปแล้ว
ไม่ใช่แซมใส่ไปแล้วนี่แซมมี่
ขึ้นไหม
เราปักปากกา
ของแท้นะของแท้
นี่แซมมี่ เอามาแล้วเดี๋ยวปักให้
บอสไหนบอสโกกิ
ชิป อันนี้ปักก็จะเลิศนะบอกไว้ก่อนนะนี่นะ นี่นะพี่น้องปักกับอันนี้เขาจะปักตรงไหนฮะ
หน้าหอมค่ะ
ตรงนี้บอก